วันนี้พามาเที่ยวที่ตลาดน้ำศิลปะกลางดงนะครับ เขาจัดงานสวนซ่อนศิลป์ เราก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาชมกันสักนิดหนึ่งนะฮะว่าเขามีอะไรบ้าง ด้านนอกนี่ก็จะเป็นโซนที่เป็นตลาดน้ำนะครับ นี่พอเริ่มเข้ามาในรั้ว สวนงานสวนซ่อนศิลป์นะครับ โซนแรกเราจะเห็นการตกแต่งเอาเป็นแบบ สวนน้ำมีเรือกอนโดล่า แต่เรามาเดินเที่ยวตอนกลางวันนะครับ อากาศ ร้อนๆนิดนึง ก็บรรยากาศตกแต่งแบบสวนนะครับ ก็จะมีมุมศิลปะของเขานะครับ เอาวัสดุ นู่นนี่นั่งมาแต่งนะ ก็จะเรียกว่ามีมุมถ่ายรูปสวยๆเพิ่มขึ้น ในหลายๆบรรยากาศ ว่างั้นนะฮะ อย่างเจ้านี่มันไก่นะฮะ กระถางต้นไม้แบบทรงไก่น่ารักดี แล้วก็อาคารนั่งริมน้ำ เท่ๆดูแบบอินเดียนิดหน่อย แนวบาหลี ต่อไปเป็นบ้านพักนักเขียน มาดูการตกแต่งบ้านนักเขียนกัน อันนี้เขาจะจัดอยู่ในโซนหนึ่งของสวนซ่อนศิลป์นะครับ ว่าบ้านนักเขียนเป็นยังไง ก็เต็มไปด้วย หนังสือนั่นเอง เป็นลักษณะห้องสมุด แล้วก็เป็นบ้านพัก มีเครื่องพิมพ์ดีด มีอะไรอย่างนี้ มีมุมถ่ายรูป เก๋ๆ เดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมพาเดินให้ครบทุกจุดเลย เพราะที่นี่เขาจะจัดทางเดินเป็นวันเวย์นะ ใครจะเข้ามาดูสวนซ่อนศิลป์นี้เขาต้องซื้อ ticket นะครับ มี ticket ขายเป็นตั๋ว แล้วก็ ดูบ้านนักเขียนนะครับ ตรงนี้เป็นโซนห้องนอน เดินเข้าไปดูกัน คือนักท่องเที่ยวก็ต้องเดิน route นี้แหละฮะ route เดียวที่ผมเดินนี่แหละ แต่ก่อนตรงนี้มันเป็นบ้านพัก เขาคงปรับเอามาทำเป็นงานศิลปะ ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาถ่ายรูปมาเดินเล่นแทน เครื่องพิมพ์ดีดแบบเก่าด้วย ด้านนอกครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งละ เป็นโซนคนแคะ เข้าไปในอุโมงค์ต้นไม้ ซุ้มเล็กๆ แล้วเราก็จะเจอ หมู่บ้านคนแคะ ผมว่าโซนนี้ธรรมดา เหมือนการจัดสวนเอาตุ๊กตามาตั้งเฉยๆ ต่อไปไปดู บ้านศิลปิน บ้านหลังนี้ชอบเลยครับ น่ารักดี อยู่ริมน้ำด้วย แล้วก็มีงานศิลปะตั้งไว้นะฮะ เป็น ให้มีความรู้สึกแบบว่าอยู่ในบ้านศิลปิน เตียงนอนนี่สีแดงเลย และตกแต่งด้วยเครื่องหนัง เครื่องไม้ หิน แล้วก็เอางานศิลปะมาตั้งไว้ นะครับ ด้านนอกตรงระเบียงเขาก็โชว์เหมือนกับว่าเป็นจุดวาดรูปของศิลปินนะครับ วาดภาพสีน้ำ เราเดินไปตรงนู้น ต่อไปเป็นสวนโมเสกครับ เขาก็จะเอาพวกโมเสกหรือเซรามิกเนี่ยฮะ สีสันต่างๆมาประดับ ตกแต่งกับ โต๊ะตู้เก้าอี้อะไรพวกนี้ให้มันดูมีสีสันสวยงาม เก้าอี้มานั่งอย่างนี้ก็จะมีโมเสกประดับ ซูมให้ดู เอาละเดินต่อครับ ตรงนู้นครับ มีโอ่งด้วยครับ มานั่งนี่ก็ประดับด้วยโมเสกนะครับ หรือกระเบื้องนั่นเอง เดินเข้าไปครับ แล้วเราก็เจอวัวครับ วัวที่ทำจากโมเสกด้วยครับ ดูวิธีการประดับลายนะครับ เขาก็จะเป็น ก็จะสวยงามน่ารัก สีสันสดใสดี โอ่งก็ยังประกาศประดับด้วยโมเสก ดูแปลกตาไปอีกแบบนึงเท่ดี ก็มีม้านั่งด้วย ม้านั่งที่ประดับด้วยโมเสก ดูอย่างนี้ทำความสะอาด ความสะอาดง่ายเลย เช็ดสะดวกสบาย สวยด้วย แล้วก็มาดูสวนหินล้านปีกันบ้าง เป็นสวนที่เจ็ดแล้วของสวนซ่อนศิลป์ ข้างในครับ จะมีช้างโบราณครับ ไม่ใช่โบราณด้วยอะไร แต่เอา วัสดุที่เขาเรียกว่าไม้กลายเป็นหินมาประดับให้กลายเป็นตัวช้าง ก็เท่ไปอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวให้ให้ให้ดูวัสดุใกล้ๆ ว่านี่เป็นก้อนหินนะฮะ แต่ว่าเป็นไม้ที่กลายเป็นหิน จะมี texture ที่ไม่เหมือนก้อนหินทั่วไป แล้วก็มาต่อ กันนะครับ กลายเป็นรูปช้าง มุมนี้ก็ถ่ายรูปสวยอีกแบบนึงนะ ให้ดู texture ใกล้ๆ และตรงนี้เขาจะมีบอร์ดแนะนำเรื่องเกี่ยวกับไม้กลายเป็นหินด้วยว่าเป็นเป็นมายังไงทำไมถึงกลายเป็นหินมาได้ นะครับแล้วก็เอามาจัดสวนแบบนี้ นี่เราพาเดินดูกันยาวๆเลย ต่อไปเป็นสวนอังกฤษครับ เป็นจุดที่แปดแล้วของสวนซ่อนศิลป์ อากาศร้อนนิดนึง บรรยากาศเลยอาจจะแบบอุณหภูมิสูงไปหน่อย แต่ก็ให้ดูบรรยากาศโดยรวมของสวนอังกฤษหน่อย ถ้าเดินตอนเย็นนี่คงจะร่มรื่นกว่านี้ ประดับด้วย ความน่ารักน่ารัก มีรูปป้งรูปปั้นอะไรอย่างนี้ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้เป็นสวนญี่ปุ่นนะครับ สวนที่ตกแต่งแบบสไตล์ญี่ปุ่น มีน้ำไหล มี ต้นไม้ไม้ไผ่อะไรอย่างนี้ ประมาณนั้น นะครับ ทางเดินโรยด้วยกรวด นะครับต้องมีลำธารด้วย ตรงนี้ก็จัดแบบสวนญี่ปุ่นนะครับ ต่อไปเป็นบ้าน ทอผ้า อันนี้เขาให้ดูบรรยากาศการทอผ้า มีเครื่องทอผ้ามาตั้งให้เราเห็น นะครับ แต่เขาบอกว่าอย่าทอนะคะ เอาไว้ถ่ายรูปครับ มีสองเครื่องนะครับ ตั้งอยู่ในบ้าน เดิน เดี๋ยวเราเดินออกไปอีกทางหนึ่ง นะครับ ออกประตูนี้ นี่ดูคลิปผมจบอันนี้นี่ไม่ต้องไปเที่ยวแล้วเนี่ย ครบดูครบแล้ว <laughs> ต่อไปอีกโซนหนึ่งเขาขายเครื่องเซรามิกเนี่ย หรือว่าจะมาทำกิจกรรมก็ได้ ก็คือมาเพ้น เซรามิก เป็นตุ๊กตายิ้มแบบนี้นะ ก็ถ้าว่างๆก็มาเดินเล่นในสวนแล้วก็ทำกิจกรรม มาเพ้นลายตุ๊กตา เอาไปแต่งสวนที่บ้านได้ ต่อไปอีกโซนหนึ่งเป็น บ้านปั้นดิน โอ้โห อันนี้ต้องเดินไปด้านหลังนิดนึง ดูซิว่ามีอะไร อ้อ นั่นเอง มีเครื่องปั้นดินเผาตั้งอยู่นะครับ ก็มีหลายชิ้น มีจัดแบบ เหมือนกับของโบราณด้วย แล้วก็ของสมัยใหม่ด้วย ตุ๊กตาดินเผาอะไรแบบนี้ มุมเล็กๆน่ารักน่ารัก มีปั้นเป็นรูปอะไรอะหมู ของพวกนี้ไว้ประดับสวนได้ฮะ โซนต่อไปจะออกแนวธรรมชาติแล้ว นี่ครับเป็นการแต่งสวนแบบธรรมชาติ ใช้ไม้ ต้นไม้แบบ เมืองร้อน ประดับนะครับแบบนี้ เรียกว่าเที่ยวป่าฝนครับแบบนี้ ก็จะมีต้นไม้ สวยๆ พวกกล้วยไม้พวกอะไรเงี้ยนะครับ เยอะแยะเลยให้เราชม อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้ อันนี้กล้วยไม้ แต่คนละพันธุ์นะ กล้วยไม้เขาจะมีแบบเป็นหลายพันธุ์มากๆ แต่ละพันธุ์ก็จะมีความสวยงามแตกต่างไป ที่นี่เขาจะรวมรวบรวมจำนวนหนึ่งแหละมาให้เราชมนะครับ บางอย่างอาจจะไม่เคยเห็นเลย ต่อไปเป็นบ้านช่างไม้ ขึ้นไปดูข้างบนครับ เขาจะมีอะไรครับ บ้านช่างไม้ เขาจะทำเป็นห้องนอนหรือเปล่าข้างใน ดูภาพด้านนอกกัน โดยรวมแล้วเป็น อาคารเรือนไม้ทั้งหลังครับ เข้าไปดูด้านในสิ โอ้ ก็จะเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้มาตกแต่งห้อง แล้วก็เป็นไม้แบบ มาทาสี เพ้นท์ลายแบบอังกฤษนะครับ แนวแนวนั้น โอ้ ทำไว้สองห้องเลย มีห้องนอนตรงนั้นคงจะเป็นห้อง ห้องทำงานศิลปะ โอ้ เตียงนอนด้วย อันนี้เป็นห้องช่างไม้แน่นอน เครื่องมือเครื่องไม้ทำไม้เพียบเลย วางกองไว้ เครื่องมือแกะสลักอะไรอย่างนั้น ก็ทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ด้วยนะครับ ทำกระถางทำเก้าอี้เอง ต่อไปครับเป็นอีกโซนหนึ่ง โซนนี้จะเป็นร้านกาแฟละสำหรับเดินมาหลายโซนแล้วนั่งพักผ่อน อยู่ในบรรยากาศร่มรื่น ก็เป็นมุมถ่ายรูปพักผ่อนแล้วตอนนี้ คาเฟ่และไอศครีมนะครับ ตรงจุดนี้ ก็หาที่นั่งพักได้ นั่งได้หมดนะครับบริเวณนี้ ชิวๆใต้ต้นไม้ใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นจุดเกือบสุดท้ายแล้ว เพราะว่าจุดสุดท้ายจะเป็นร้านซูเวเนียร์ เป็นขายของที่ระลึกก่อนออกนะครับ ถ้าจะนั่งพักก่อนก็ก็ได้ ตรงนู้นยังมีเก้าอี้นวดด้วย นั่งพักแบบเก้าอี้ใหญ่ๆแบบผ้านวมนอนหลับสบายเลยเพลิน เดี๋ยวเราเดินกันต่อครับ นี่ครับ เป็นจุดสุดท้ายแล้ว เข้าไปก็เป็นร้าน souvenir แล้วนะครับ เป็น shop ขายของที่ระลึกนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ครับ เบาะที่ว่านอนหลับเพลินเลยครับ เข้ามาดูในร้าน souvenir กัน จุดสุดท้ายของสวนซ่อนศิลป์แล้ว ก็จะมีของที่ระลึกของสวนซ่อนศิลป์ให้เราช็อปกันด้วย เข้าไปดูครับ มีเสื้อครับที่เห็นนะครับ เสื้อยืด แก้วน้ำ หมอน กระเป๋า แก้วน้ำร้อยยี่สิบ กระเป๋าสามร้อยห้าสิบ แก้วน้ำก็ลายแบบนี้ครับ ลายโลโก้ของสวนซ่อนศิลป์เขา แล้วก็เสื้อยืด มาเที่ยวได้ครับ ที่ตลาดน้ำศิลปะกลางดงนะครับ ประมาณนี้นะครับ